เครื่องบินขับไล่ F-35 Lightning II คือหนึ่งในเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำสมัยที่สุดในปี 2025 และต่อเนื่องไปถึงปี 2026 ซึ่งได้รับการออกแบบโดย Lockheed Martin ประเทศสหรัฐอเมริกาจุดเด่นของ F-35 ไม่ได้มีเพียงแค่รูปลักษณ์อันล้ำสมัยและดุดันเท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยระบบที่ทันสมัยที่สุดในโลกของการบินขับไล่ เครื่องบินลำนี้จัดอยู่ในระดับ Multirole Stealth Fighter ซึ่งหมายถึงสามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีภาคพื้นการสอดแนมการป้องกันอากาศ และการแทรกซึมเข้าเขตศัตรูโดยที่ไม่สามารถตรวจจับได้ด้วยเรดาร์ทั่วไป ในเรื่องของดีไซน์ F-35 มาพร้อมกับการออกแบบที่ลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์แบบ stealth อย่างเต็มรูปแบบโครงสร้างของตัวเครื่องทำจากวัสดุผสมที่ช่วยลดน้ำหนักแต่คงความแข็งแกร่ง โดยเฉพาะส่วนที่สัมผัสกับความร้อนสูงอย่างปีกและท้ายเครื่อง jet nozzle ของ F-35 ยังได้รับการออกแบบมาให้มีการหักเหคลื่นความร้อนได้ดี ช่วยให้สามารถหลบหลีกการตรวจจับจากระบบอินฟราเรดของศัตรูได้อีกระดับหนึ่ง ระบบขับเคลื่อนของ F-35 คือ Pratt & Whitney F135 Turbofan Engine ที่ให้แรงขับสูงสุดถึง 43,000 ปอนด์ทำให้สามารถเร่งความเร็วได้ถึงแมค 1.6 หรือประมาณ 1,975 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเพียงพอสำหรับหลบหลีกการยิงขีปนาวุธ หรือเข้าสกัดเป้าหมายในระยะเวลาอันรวดเร็ว นอกจากนี้ F-35 ยังสามารถบินขึ้นแบบระยะสั้นและลงจอดในพื้นที่จำกัดได้โดยเฉพาะรุ่น F-35B ซึ่งเหมาะสำหรับเรือบรรทุกเครื่องบินหรือสนามบินลอยน้ำ ในส่วนของอาวุธ F-35 สามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลายประเภท ทั้งอาวุธภายในและภายนอกเช่นขีปนาวุธ AIM 120 AMRAAM สำหรับการต่อสู้อากาศสู่อากาศ ขีปนาวุธ AGM 158 JASSM สำหรับโจมตีระยะไกล และระเบิดนำวิถีด้วย GPS อย่าง JDAM ที่สามารถใช้โจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินได้อย่างแม่นยำ ระบบอาวุธของ F-35 ยังรวมถึงปืนกล GAU-22A ขนาด 25 มิลลิเมตร ซึ่งติดตั้งภายในตัวเครื่อง อีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ F-35 แตกต่างจากเครื่องบินรบทั่วไปคือระบบเซ็นเซอร์และเรดาร์ AN APG 81 AESA Radar ซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายในระยะไกลและติดตามหลายเป้าหมายพร้อมกันได้ รวมถึงระบบ Distributed Aperture System DAS และ Electro Optical Targeting System EOTS ที่ให้การมองเห็นในทุกทิศทางรอบลำแบบ 360 องศานักบินจะสามารถรับรู้สถานการณ์รอบตัวได้จากการแสดงผลผ่านหมวกนักบินที่เชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์ ภายในห้องนักบินของ F-35 ได้รับการออกแบบให้ทันสมัยและเป็นมิตรกับผู้ใช้งาน มีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่สามารถควบคุมระบบการบิน อาวุธการสื่อสาร และการนำทางได้อย่างสะดวกอีกทั้งยังมีระบบ AI ช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลสถานการณ์ทำให้นักบินสามารถตัดสินใจได้รวดเร็วและแม่นยำขึ้นในสถานการณ์ต่อสู้ F-35 ยังมีความสามารถด้าน Electronic Warfare โดยสามารถรบกวนสัญญาณเรดาร์ศัตรู ปิดกั้นการสื่อสารและป้องกันตนเองจากการถูกตรวจจับ รวมถึงระบบ Countermeasure ที่สามารถปล่อย chaff และ flare อัตโนมัติเพื่อหลอกระบบติดตามของขีปนาวุธ ในด้านการใช้งานจริงปัจจุบันหลายประเทศทั่วโลกได้สั่งซื้อและนำ F-35 มาใช้ในกองทัพเช่นสหรัฐอเมริกา อิสราเอล ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย อังกฤษ และเกาหลีใต้ ซึ่งต่างก็ให้การตอบรับในด้านความสามารถ ความแม่นยำ และเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่าเครื่องบินขับไล่รุ่นอื่น ๆ ที่มีอยู่ในปัจจุบัน ในปี 2025 ถึง 2026 F-35 ยังได้รับการอัปเกรดซอฟต์แวร์อย่างต่อเนื่อง เช่นบล็อก 4 ที่เพิ่มความสามารถในการบรรทุกอาวุธใหม่ การอัปเกรดระบบเซ็นเซอร์และระบบ AI ให้รองรับภารกิจที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น และยังมีโครงการพัฒนาเชื่อมต่อระบบกับโดรนไร้คนขับ เพื่อใช้ร่วมกันในแนวคิด Future Air Combat ที่กำลังกลายเป็นกระแสหลักของโลก F-35 Lightning II เป็นมากกว่าเครื่องบินรบ มันคือแพลตฟอร์มทางการทหารที่เชื่อมโยงทุกมิติขององค์การรบ ทั้งในอากาศ ภาคพื้น และข้อมูลทำให้ผู้ใช้งานสามารถควบคุมสถานการณ์รบได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากพูดถึงเรื่องขององค์การลงทุนในเครื่องบินรบสมัยใหม่ F-35 เป็นหนึ่งในเครื่องบินที่คุ้มค่าแม้ราคาจะสูง เพราะสิ่งที่ได้กลับมาคือความได้เปรียบในสนามรบ สำหรับคนที่รักในเทคโนโลยีด้านการบิน หรือกำลังติดตามความเคลื่อนไหวของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศระดับโลก F-35 Lightning II คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามด้วยดีไซน์ล้ำยุคฟีเจอร์การรบครบทุกมิติ และระบบเซ็นเซอร์ที่ฉลาดระดับ AI หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแนวนี้และต้องการติดตามรีวิวอาวุธล้ำสมัย ยานพาหนะทางทหารและข่าวสารการป้องกันประเทศแบบเจาะลึก ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ช่องของเราชื่อว่า NA Review ที่นำเสนอเนื้อหาทางทหารในรูปแบบที่เข้าใจง่าย ภาพประกอบสวยงาม และข้อมูลอัปเดตทุกสัปดาห์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากเราครับ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ